สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาประกาศรางวัลของ Premium Moon Knight กันนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากการประกาศเนี่ยนะครับ คนที่ได้รางวัลเนี่ยก็เรียกได้ว่าติดต่อเราเข้าไปใน Facebook ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะจัดส่งของให้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนนี้นะครับ ผมก็มีเวลาให้เกือบเกือบครึ่งเดือนเลยนะ เหมือนกับของ Doctor Strange ซึ่งของ Doctor Strange เนี่ยเราก็ไปไล่ดูให้บางส่วนแล้วนะครับ แต่อาจจะยังตอบไม่ครบนะครับผม แต่เดี๋ยวรับรองเราไปไล่ตอบให้อย่างแน่นอน ก็เรียกได้ว่าติดต่อเข้าไปในเพจ Comic World ได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีใครเนี่ยเป็นผู้โชคดีกันบ้างนะครับผมเริ่มกันเลยนะครับ หก ท่านนะ เริ่มไปที่คนแรกอิงกู วี ไอเมเตอร์ นะครับผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ แต่เรียกได้ว่าถือว่าคุณเป็นผู้โชคดีไปนะครับผมก็เรียกได้ว่าอ่านแล้วก็รู้สึกว่าโอเคนะครับผมก็เลยเออเนี่ยแหละคนนี้คือผู้โชคดีคนที่หนึ่งนะครับผมก็เรียกได้ว่าเหตุผลก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับอ่านแล้วถูกใจจากนั้นเองนะครับผมไปที่คนที่สองเลยครับคนนี้เรียกได้ว่ามาเพราะชื่อเลยนะครับผมชื่อมัลเบอรี่นะครับก็คือหม่อนนั่นเองครับแปลชื่อเหมือนกันเลยก็เลยแบบโอเคถึงแม้จะเขียนไม่ยาวมากนะครับผมแล้วก็เพิ่งคอมเมนต์มาเมื่อไม่นานนี้ด้วยก็โชคดีไปนะครับผมด้วยชื่อที่เหมือนกับเจ้าของช่องนะครับก็จัดไปนะครับมัลเบอรี่ก็ติดต่อมาด้วยนะครับจากนั้นเองนะครับผมคนถัดมาเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าโอ้ยมีการหวังว่าจะมีซีซั่นสองด้วยนะครับและจุดที่ผมชอบมากๆเลยเนี่ยคือเขาบอกว่ามันแบบทั้งดราม่าทั้งมันทั้งครบรสแล้วก็เรียกได้ว่าชอบประโยคนี้สุดๆเลยไอคอนชูไอ้นกเหลี่ยมคือเรียกได้ว่าถูกใจประโยคนี้มากนะครับผมก็เลยจัดไปเลยนะครับคุณอะไรเนี่ยมิวมิกกี้หรือเปล่าอ่านผิดขออภัยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นมิวมิกกี้หรือว่ามิวมิกกี้แต่ผมเดาว่ามิวมิกกี้แล้วกันก็ติดต่อมาในแฟนเพจ Comic World ด้วยนะครับยังไงก็โชคดีได้รางวัลนะครับผมจากนั้นเองเนี่ยไปที่คนถัดไปกันเลยนะครับผมคุณ จี สาม นั่นเองนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเขียนบรรยายมาได้ถูกใจผมนะครับโดยเฉพาะประโยคสุดท้ายที่มาร์คสเปกเตอร์เนี่ยได้บอกสตีเวนนั่นเองซึ่งประโยคนี้เองก็เป็นประโยคที่ผมชอบมากๆเหมือนกันนะครับผมเขาบอกว่านายเนี่ยคือพลังวิเศษที่แท้จริงหนึ่งเดียวที่ฉันเคยมีด้วยประโยคนี้นะครับก็ทำให้คุณ จี ทรี เนี่ยได้รางวัลไปนั่นเองนะครับผมจากนั้นเองนะครับคนถัดมาเนี่ยนะครับผมแม้ว่าจะเขียนไม่ยาวมากนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าคนนี้เนี่ยน่าได้รางวัลเหลือเกินนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับแต่แบบว่าเออ เขาบอกว่าแบบ Moon Knight เนี่ยคือ the best เลยชอบสตีเวนแกรนต์มากๆแกมสงสารที่ตัวนี้เกิดมาเพื่อมองโลกในแง่ดีเกิดมาเพื่อรับหน้าแทนตัวตนที่แท้จริงของตัวเองรู้สึกว่าเออมันตรงกับคนที่แบบมีบุคลิกสองบุคลิกจริงๆอะมั้งก็เลยคิดว่าเออมันมันดูแบบเออเจ๋งดีนะครับคุณมอส เอ็กซ์ สามศูนย์ห้า นะครับผมก็ติดต่อมาด้วยนะครับแล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมคนสุดท้ายที่ได้รางวัลเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีการใส่แท็กมาด้วยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเขียนมาเยอะมากๆเขียนมาดีมากๆเลยนั่นเองให้ เก้าจุดห้า คะแนนนะครับผมสำหรับซีรีส์ Moon Knight สำหรับเขานะครับก็เรียกได้ว่าจัดไปนะครับผมคุณธนดันขจัดมารนะครับไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าธนดันหรือธนดลอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าคุณได้รางวัลไปนะครับอาจจะไม่ถูกใจนิดนึงนะครับผมตรงรูปโปรไฟล์เนี่ยนะครับเป็นสตีเวนเจอร์ราร์ดถูกไหมก็ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับผมแต่เขียนมาดีนะครับก็เลยให้รางวัลไปนะครับผมก็หวังว่าตอนแบบวิ่งไปรับของรางวัลที่แบบว่าเขาส่งมาที่บ้านเนี่ยแบบเขาอาจจะส่งเคอรี่ไปหรือว่าอาจจะส่งแฟลชไปก็ตามแต่ผมไม่แน่ใจแต่น่าจะเคอรี่นะตอนที่เคอรี่โทรมาแล้วคุณแบบธนดลขจัดมารเนี่ยก็จะออกไปรับของรางวัลเนี่ยผมขอเตือนเลยว่าระวังลื่นนะครับ <laughs> แค่นี้เลยครับผมและนี่นะครับก็คือคนที่ได้รางวัลหกรางวัลนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับรางวัลที่ได้ไปนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ